One Day Vlog กับข้าราชการไทยในกรุงปารีสนะคะ พามาดูว่าในแต่ละวันเราทำอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นก็คือเดินจากที่พักมาทำงานที่ โอ อี ซี ดี นะคะ องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา เดินมาประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ และนี่คือ โอ อี ซี ดี ค่ะ ตึกสวยใช่ไหม เราเข้างานประมาณ เก้าโมงครึ่งค่ะ และนี่คือหน้าตาออฟฟิศนะคะ เช้าวันนี้เรามีประชุมค่ะ ก็เลยเดินลงมาที่ห้องประชุมข้างล่างนะ พอประชุมเสร็จนะคะ ก็รีบเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าค่ะ มาออกกำลังกายที่ยิมเบาๆก่อนที่จะไปทานข้าวที่โรงอาหารนะคะ ส่วนตอนบ่ายเราก็ต่อด้วยการประชุมระดับรัฐมนตรีค่ะ มีท่านรัฐมนตรีจากไทยเดินทางมาเข้าร่วมด้วยนะคะ พอตกบ่ายแก่ๆเราก็กลับออฟฟิศค่ะ เพื่อไปฉลองวันเกิดให้กับเพื่อนร่วมงาน โอ อี ซี ดี เลิกงานประมาณ หกโมงเย็นนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านค่ะ กลับเราก็เดินผ่านสวนสาธารณะดูน้องหมาไปเรื่อยนะคะ แล้วก็แอบไปวิ่งข้างแม่น้ำอีกสักรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้าน แล้วก็ผ่านไอเฟลทาวเวอร์ด้วยนะ ตอนนั้นก็คือยังมีห่วงโอลิมปิก อากาศก็คือดีมาก ประมาณ สิบห้า องศานะ ฟินเลย แล้วเราก็เดินกลับบ้านนะคะ วันนี้เลยกะว่าจะกลับมาทำอาหารทานที่บ้านนะ เพราะว่ามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้อง save ค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะ เมนูที่จะทำวันนี้นะคะ ก็เป็นสลัดผัก แล้วก็กะว่าจะทำมาปูโตฟูนะคะ ซึ่งเป็นเต้าหู้ผัดกับหมูสับ One Day Vlog ของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ คือเช้าไปทำงานนะคะ กลับมาทำอาหารเองนะ ก็จะได้กินอาหารคลีนๆด้วย เพื่อนๆคนไทยคนไหนที่อยู่ปารีสแล้วอยากจะมาแชร์ว่าในแต่ละวันทำอะไรบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะ ไปนอนก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้อยากทำอะไรที่สุด
อยากนอนครับ
เมื่อคืนนอนไหม
นอนครับ
นอนอยากนอนอีก
ครับ